วัสดีครับสวัสดีสวัสดีครับทุกคนด้วยนะครับ ไม่ได้ลงคลิปนานเป็นเดือนสามเดือนแล้วนะครับ ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะมาเล่น Blox Fruits ให้ดูอีกทีนะครับ ตอนนี้ผมก็ เวลตันแล้วนะครับ อ่าใช่
กล่าวโทษพนักงานสอบสวน
เดี๋ยวผมจะรีวิวของตอนนี้ที่ผมมีนะครับผม เดี๋ยวเตรียมดูได้เลยครับ รอเข้าเกมก่อนครับ
ส่วนในคดีนี้
วันนี้ก็จะไม่มีอะไรมากครับ เพราะตอนนี้เวลาห้าทุ่มสามสิบสี่นะครับ แบตเหลือสามสิบผมก็น่าจะลงได้แป๊บเดียวนะครับ
เพราะฉะนั้นมันเหมือน
ปรับเสียงก่อนปรับเสียงก่อนโอเคครับ เปิดหน้าผมก่อนโอเค โอเคนี่ผมนะครับจ้าตามผม เอาเป็นทหารเรือนะครับ เพราะว่าผมจะได้ไปเวลาผมตายผมจะได้แบบ ไม่ต้องค่าหัวเสียนะครับ โอเคเข้าใจกันนะครับทุกคน ผมใช้ผลน้ำแข็งตอนตอนนั้นผมอะค่าหัวสามจุดหนึ่งล้านตอนเนี้ย โจรสลัดและเอ่อทุกคนน่าจะจำไม่ได้แหละ ตอนนี้ผมเหลือสองจุดห้าทั้งเอ่อโจรสลัดและ อ่าทหารเรือนะครับ เพราะว่า ผมต่อสู้ไปมีแต่โคโลนะผมตายตลอดเลย โอ้ยมีตัวอะไรดีว่าไม่มีเลยยา ก็ซื้อสกาวยาสลับสบาลาสบาลาบาวยาผมมีเพื่อนมาด้วยนะครับ
ทำอะไรโดยไม่มี
น่ารัก
ครับผมขอบคุณครับอาจารย์วันนี้ให้เราไปก่อนครับคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของรายการนะครับพรุ่งนี้พบกันบ่ายสามครึ่งนะครับ
โอเคนะมาเราไปกันต่อ ไปกันต่อนะไปกันต่อไปกันต่อโอเคเดี๋ยวผมเอาดีก่อน โอเค ไปต่อไปต่อครับผมว่าผมจะลงคลิปแค่สิบนาทีนะครับทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปลืองพื้นที่นะครับเดี๋ยวมันจะไม่ว่างพอเฮ้ยโปรมาได้แล้วครับนั่นน่ะนั่นน่ะคนวิ่งโอ้ยเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูก่อนครับร้านค้าราคาแต่ผมไป เดี๋ยวไปดูกันก่อนนะเดี๋ยวไปดูกันก่อน คนที่จะบอกว่าลงแค่สิบนาทีนะครับผม ไปดูกันว่ามีผลอะไรดีไหม โอ้ยขอเป็นดีเลยนะขอเป็นดีด้วยเหรอขอเป็นดีด้วยเหรอ ไอ้หรอไอ้เหรอ เฮ้ยผลดีมาหน่อยสิโอ้เฮ้ยผลที่เล็กครับทุกคน โอ้โห เอาแล้วไงครับทุกคนทีเล็กมาจะให้ผมซื้อไหมหรือไม่ต้องเอาไหมเอาไหมไม่เอาดีกว่า พี่ครับผลเยตีผลไม่มาเดี๋ยวเอาเอา อู้อยากได้ผลทีเล็กว่ะเอาไปทุกคนเอาเถอะโอเคทุกคนผมเลือกไม่ได้แล้วผมต้องเอาแล้วผลทีเล็กเดี๋ยวผมต้องเอาแล้วเออ เอาเถอะนะ โอเคไหม โอเค ไป กดเลยไหม กด เลย เออ โอ้โห เงินเหลือยี่สิบกว่าล้าน ฟาร์มมา สามล้านโอเคโอเค ผมมีเงินยี่สิบล้านจากตอนนั้นนะครับตอนจากที่ที่มีเงินสามล้าน นี่ได้สาม skill เลยโอ้โห นี่ทุกคนผมกากใช่ไหมผมกากเนาะใช่ผมกาก
มีชนวนท้องฟ้าค่อนข้างจะต่ำ เครื่องบินก็ไปตก รวมจนทำให้พื้น
เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้เนี่ยฮะ โอ้โหว้าวว้าวว้าว เราฟาร์มที่ไหนกันดีนะทุกคน ฟาร์มที่ไหนดีฟาร์มที่ไหนดีฟาร์มที่ไหนดี ทำไมมันไปทางนี้อะทุกคนช่วยผมหน่อย ทำไงดีทำไมมันไปทางเนี้ย เฮ้ย บอสเกิดปะเอ้ยไม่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 ได้เกิด
เครื่องบินกำลังจะลงจอดฉุกเฉิน
ให้เดี๋ยวนะ
ซึ่งอยู่ห่างอีกสอง
แป๊บนึงนะ เสียดายเงินสองล้านเจ็ดตอนนี้เหลือยี่สิบล้านเก็บใหม่ก็ได้
และเสียชีวิต
เพราะว่าเรามีมุกเงินคูณสองอ่าฮ่าผมมีมุกเงินคูณสองเป็นไงล่ะ
มีผู้รอดชีวิตนะครับตอนนี้เนี่ย
เสียใจที่ผมอันนี้รู้ป่ะผมเสียใจอะไร
ยี่สิบแปด
โอ้
ก็เสียชีวิต
ไม่รู้อะไรอ้าว โอ้ฮะ ฮะ
กำลังสืบสวนสอบสวนอยู่ว่าเกิดสาเหตุ ขึ้นได้อย่างไรกันแน่เกิดจากเครื่องยนต์ขัดข้อง
ที่ผมบ้าอะไรวะเนี่ย อุ้ยบอสเกิดบอสเกิดบอสเกิด บอสเกิดบอสเกิด อ่าเดี๋ยวช่วงนี้ผมจะใช้ผลดีเล็กไปก่อนนะทุกคนแล้วก็ถ้าเกิดผลเสือขายผมจะมาลงอีกที ตอนนี้ก็ผ่านไปห้านาทีแล้วประมาณอีกสี่นาทีกว่าๆผมก็จะหยุดลงนะทุกคน เราก็จะมานี้กัน ที่ช่วงนี้ผลผลนี้ขายเยอะมากโอ้ยกลืนน้ำลายก่อน โอเคไฮด้าลิเตอร์ โอ้ยทุกคนผมจะฆ่าได้มันไปเนี่ย ออกไปเออ เออโอ้โห อืมนี่เลย โอ้ยทุกคนโอ้ยโอ้ยแหลกแหลกแหลกโอ้ยโอ้ยโอ้ย อย่านะอย่านะ อุ้ยเรา damage แรงซะด้วย โอ้โหเอาแรงเลยนะ เฮ้ยผมกลัวแบบผมกลัวผมตายอ่ะ แล้ว damage ผมไม่แรงซะด้วย เอา แต่บนเสือผมนี่โอ้โหสุดยอดเลยนะ
กรุงเทพมหานครนะครับ
จะบอกให้บนเสือผมโอ้โหสุดยอด ทุกคนต้องอึ้งอ่ะ แต่ว่าผมขอฟาร์มให้เสร็จก่อน ผมน่าจะเหนื่อยกับการฟาร์มขั้นสุดยอดเลยนะ เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับทุกคน
หลุมถูกกลับ
เมื่อเธอฝันไปยาว
เป็นใจ จาก
เปิดเพลงเปิดเพลงไหมเปิดเพลงไหม
หมดแล้วอ่ะ
เอ้ยไม่เป็นไรดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันพอเสียงสะท้อนเสียงกัน
เนี่ยฮะ
ทุกคนเป็นกำลังใจให้ผมด้วย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวยายก็ลงกันนี้อยู่เลยลงคลิปอยู่เลยนะ โอ้ยตีไปโดนตีไปโดนตีไปโดน ลงคลิปมันก็จะแหลกๆนะครับ ใช่ที่ผมไม่ยอมลงนะครับเพราะมันแหลกๆแล้วผมก็จะตาย ขออย่าตายสิครับ ได้ไหมครับ อือนี่แน่
ทั้งสองฝ่ายไม่รู้จักกันมาก่อน
โอเคแล้วก็ ถ้าไปมันใช้แต่ skill อันนี้
ฝากทุกคน
ทุกคนคิดว่า เดี๋ยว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 
ได้ก็ฝากไว้ด้วยก็ฝาก
อ้าวดูผมดูเชียร์ใช่ไหม
ไปชลบุรีครับคุณผู้ชมมีคนขี่รถ
ทุกคนครับ
บอกว่าเติม
ผมจะ ต้องการให้ทุกคนกระทืบไลค์
บอกว่า
สักหน่อยนะครับกระทืบไลค์และกระทืบ subscribe หน่อยนะ ตอนนี้ผู้ติดตามผมเหลือพันเก้าแล้วนะครับจากสองพันผมก็โอ้โหผมนี่เสียใจสุดยอด น้ำตาผมจะไหลเลยนะครับผมขอโทษด้วยที่ไม่ได้ลง คลิปนานเป็นเดือนมากฮะน่าจะห้าเดือนนะครับ ถามเพื่อนผมเลยนะครับผม ว่าทำไมไม่ค่อยลงคลิป อ่าถ้า พื่อนผมชื่อนาวาครับ ถ้านาวาแล้วก็อีกคนหนึ่งเพื่อนเพื่อนผมชื่อฟูนะ ถ้านาวากับฟูดูอยู่ก็ บอกทุกคนด้วยนะว่าเราไม่ได้ลงเอ่อคลิปมากี่เดือนละ ตอนนี้ก็ค้างเกิน โอ้ยโอ้ยโอ้ย อ่าผมอ่าใกล้ใกล้ใกล้จะลงคลิปพอละ เดี๋ยวผมจะปิดกล้องก่อนนะ ก็ สำหรับนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มก่อน ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ไอตลอดนะครับ เดี๋ยวเจอกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย